ใส่ไข่เลย
พิเศษใส่ไข่
จับราวจับราว
อันนี้สุราษฎร์แปดนะครับ สุราษฎร์แปด อันนี้สุราษฎร์เจ็ด ต้นจะเล็กกว่า เพราะเพราะวันเดียวกันนะครับ เนี่ย อันนี้เจ็ด อันนี้แปด อันนี้เก้าโอ้เก้าเนี่ยท่วมหัวเลยนะครับ เก้าเนี่ยระดับท่วมหัวเลย เพราะวันเดียวกันนะ เจ็ดแปดเก้าเนี่ยเพราะวันเดียวกันนะฮะ เนี่ย อันนี้เก้านะท่วมหัวลิบเลย ยังไม่ถึงปีนะประมาณสิบเอ็ดเดือน อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้แปด อันเล็กๆทางโน้นเจ็ด เจ็ดเขาจะ นี่นะตัวเนี้ยในเนี้ยเจ็ดนะฮะ ข้างบนในซีลาดเอลิทนะฮะ มาจากเตางอย